ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ แวะเวียนนะครับเข้ามารับชมในส่วนของศาสตร์การพยากรณ์นะครับหรือทำนายทายทักนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น FC ที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับมาดูเส้นอาทิตย์นะครับ เส้นที่เขาเรียกว่าเส้นเกียรติยศชื่อเสียงนี่แหละนะครับลักษณะเส้นนี้นะครับเกิด อยู่ใต้นิ้วนางนะครับลักษณะนี้ ตรงบริเวณนี้เขาเรียกว่านิ้วนางนะครับก็จะมีเส้นนะครับตรงๆที่วิ่งขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ลักษณะของเส้นดังกล่าวนะครับก็จะเป็นเส้นที่ตั้งตรงลักษณะนี้นะครับ ตามตำราเขาเรียกว่าเส้นอาทิตย์นะครับเส้นอาทิตย์ ลักษณะเส้นนะครับจะต้องตั้งตรงนะครับแล้วก็ เส้นจะต้องไม่โดนตัดนะครับ เส้นจะต้องสมบูรณ์ นะครับถ้าตัดหรือเป็นเกาะก็จะเป็นการพยากรณ์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเส้นของท่านนะครับ ยาวนะครับแล้วก็สมบูรณ์แบบนะครับไม่ขาดไปเป็นเกาะถือว่าดีนะครับลักษณะเส้นนี้ ที่เขาเรียกว่าเส้นอาทิตย์เนี่ยนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ในส่วนของตำราการพยากรณ์ในส่วนของเส้นที่อยู่ใต้นิ้วนางนะครับหรือเนินอาทิตย์ เรามาดูเส้นหลักก่อนนะครับเส้นหลัก ก็จะมีเส้นชีวิตนะครับเส้นแรกจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับอันนี้ก็จะเขียนให้ชัดเจนนะครับบางคน ที่เพิ่งแวะเวียนเข้ามาอาจจะไม่รู้นะครับเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น ชีวิตนะครับ เส้นชีวิตนะครับตามหลัก จุดเริ่มต้นนะครับจนถึงสิ้นสุดนี่70 ปี ครึ่งหนึ่งของเส้นชีวิตก็คือ35นะครับทีนี้เรามาดูว่าเส้นชีวิตที่ดีเป็นยังไงเส้นชีวิตที่ดีนะครับเขาบอกว่าจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ที่ไม่ดีอันดับหนึ่งก็คือลักษณะเส้นตัดขวางแบบนี้แหละนะครับตัดขวางก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรค กับชีวิตนะครับหรือลักษณะเส้นชีวิตแบบที่2เป็นเกาะที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ โรคภัยเนี่ยนะครับโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไต ตับไตไส้พุงโรคเกี่ยวกับระบบช่วงท้องทั้งหมดนะครับถ้าเป็นเกาะ หรือลักษณะของเส้นชีวิตนะครับที่วิ่งมาแล้วก็ขาด ก็คือไม่ต่อกันนั่นเองนะครับการพยากรณ์ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับนอกจากจะมีเส้น ที่เขาเรียกว่าเส้นค้ำนะครับเป็นลักษณะนี้ เส้นนี้ก็คือเส้นค้ำหรือเส้นเทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ ก็จะถือว่าผ่อนหนักให้เป็นเบาแล้วกันนะครับ จุดที่2นะครับก็จะเป็นเส้นนี้นะครับ เส้นสมองนะครับเขาเรียก เส้นสมองตามตำรานะครับยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาเนี่ยแหละความคิดความอ่านต่างๆนะครับถือว่าดีแล้วก็ของใครนะครับขาดหรือเป็นเกาะก็ถือว่าไม่ดีเหมือนกันนะครับ เส้นที่3อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ปลายเส้นใจนะครับ วิ่งเข้าหาเนินพฤหัสแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะได้เป็น เจ้าคนนะครับนายคนในภายภาคหน้านะครับ ลักษณะนี้ถือว่าเป็นลักษณะ ลายมือลายเส้นที่ดีนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะเส้น อาทิตย์นะครับที่ตั้งขึ้นตรงเนินอาทิตย์นี่แหละนะครับ ตามตำรานะครับก็บอกว่าข้อที่1นะครับ เป็นลักษณะเส้นนะครับที่จะเป็นเจ้าของลายมือนะครับที่มีโอกาสนะครับที่จะ โด่งดังนะครับ มีชื่อมี2ก็คือมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงนะครับ หรือมีเกียรติยศมีชื่อเสียงนี่แหละนะครับ กระจรไกลนะครับ มีคนรู้จักเยอะเอาง่ายๆนะครับ ข้อที่3นะครับหากมีการทำธุรกิจเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าลายเส้นแบบนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับการทำธุรกิจด้วยนะครับ หากมีการทำธุรกิจเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีคนรู้จักนะครับ มีคนรู้จักเยอะในวงการเดียวกันนี่แหละนะครับ ที่เราค้าขายทำธุรกิจนี่แหละนะครับ ข้อที่4นะครับเขาเรียกว่าทำงาน นะครับ เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับ มีชื่อเสียงก็คือไม่ว่าจะเป็นห้างร้านนะครับ งานข้าราชการนะครับ หรืองานบริษัทเนี่ยถือว่าเป็นตัวเด่นในทีมนะครับ เป็นคนที่มีชื่อเสียงกระจรไกลเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะลายมือลายเส้นนะครับ ที่เรียกว่าเส้นอิทธิพลนะครับ ที่อยู่ใต้เนินอาทิตย์นะครับ หรือเส้นอาทิตย์นั่นเองนะครับ เป็นลายมือที่เป็นมงคลอีกลายมือหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ